ช่อง 7 ช่อง
นะครับ
7กับช่อง 3
อย่า
สื่อมวลชนครับถอยครับนิดนึงครับ
มานวดเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อ
โอ้มานวด
เออ
โอ้ยอย่ามานวดเลยตาย
โอเคพรุ่งนี้ใช่ไหม
ออกสื่อด้วยนะนี่
อย่าเพิ่งนวดตัวนี้นะครับตายไม่รู้เรื่องเลยครับตอนนี้
โอเคโอเคจ้าจ้าเออพ่อก็นั่งคุยกันหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่หัวเราะหรอกเมาเขาบอกว่าเมาไม่ต้องรับงาน
ฮ่าปอบมึง โอเคโอเคเพื่อน
เมาก็บอกว่าเมาไม่ต้องรับงานพี่มันน่าเกลียดเดี๋ยวบีบถึง
จ้าจ้าจ้า โทษทีนะเพื่อนโทษที
ถือเอ็นเดาเขาเดายังมัดมือมัดขึ้นนะ
โอ้ยห่า เขาโทรมานวดอยู่
ก็บอกว่าเมาอย่าเพิ่งไปรับงาน
รับงานยังไงวะพรุ่งนี้
ถ้าเกิดไปโดนเอ็นเดาเขาก็จะตึ๊กตึ๊กตึ๊กทั้งคืนเลยเนี่ย โอ้โดนเอ็นไตไตอีกเสียเงินอีกพี่
โอ้ย
สุ่มสี่สุ่มห้า
เอาสัมภาษณ์เรื่องแต่งงานหน่อยเร็ว
บอ
เดี๋ยว
มาสัมภาษณ์อะไรทั้งนั้น
เดือนมีนาวันที่เท่าไหร่โอ้2 3
มีนาที่13
เอาวัด
ถูกต้องเอานู่น
ช่องสาม ช่องสามไปยังไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
คนตอบให้ถูกต้องหมดเลย
เดือนมีนานี่พี่จะไปยังไงพี่ก็ต้องมีซองให้กับ
โอนให้ นกแอร์ค่ะนกแอร์
มาเลยจะมาสองสองอะไรที่นี่ล่ะ
โอ้ไปกับพี่นกกับพี่แอร์
จะเหมาเครื่องบินหรือว่าเครื่องบินนก
จะยังไง
อ๋อนึกว่าไปกับพี่
แอร์
ใช่
นกกับพี่แอร์
น้องแอร์
มีเดี๋ยวอีเขียวสนุก
ไม่ พี่จะไปยังไงสมมุติว่าเพื่อนจะไปด้วยอ่ะมีซองไหมที่นี่มีซองไหมเผื่อเขา
อีเขียวสนุก
บอ
ใส่ซองใส่อะไร
ใน
มีมันไม่ได้มาใส่ซองที่นี่
งานมีมโหรีไหมจ้างคอนเสิร์ตหรือเปล่า
จ้างคอนเสิร์ตหรือเปล่า
เอาคอนเสิร์ตมี
ป่านโมนา
คอนเสิร์ต
แล้วเพื่อนเจ้าสาวล่ะเอาคุณแม่ราตรีพอได้ไหม
ป่านโมนาเสียโมนาใส่แว่นอรรถโมนาก็คิดออก
ได้อยู่
เอาคุณแม่ราตรีไปใช่ไหม
จ้างใครครับ จ้างใครไปคอนเสิร์ตสมมาตร
แสงตะวัน
หนีไปไกลเลยสมมาตร
เอางี้ดีกว่าพี่
วงแสงตะวัน
มีสมมุติว่าเจ้าบ่าวสมมุติว่าเจ้าบ่าว
แสงตะวันนี่ไง แสงตะวัน
สมมติเจ้าบ่าวจะให้
แสงตะวัน
พี่นี้ไปศัลยกรรมที่เกาหลีพี่จะยอมไหมพี่รักเขาไหม
ยอมบอกดิ
ใครวะคนไหนวะจะไม่พูดส่ง
เจ้าบ่าวที่จะไปแต่งงานนี่สมมุติว่าเขาบอกว่าส้มฉันจะให้เธอไป
ยอมดิ
โอ้ไปไกลเลยบ่มีดอกบ่มีดอก
ศัลยกรรมที่เกาหลี
ผมไม่หรอ
ก็คนที่จะสกลนครนี่ไง
โอ้ยเห็นยังเราไม่ได้เห็นยังจังยัง
สมมุติว่าเขาจะให้พี่ไปเกาหลีพี่จะไปไหม
สมม ติ
บอสมมุติ
เขาจะให้พี่ไปเกาหลีพี่จะไปไหม
บอ บอ
บ่
ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรถึงไม่ไป
ถ้าเขาบอกว่า
จะอยู่ในสวน
ถ้าไม่ไปฉันจะเลิกพี่จะเอาไงอ่ะ
เลิกก็เลิก
เลิกก็เลิก
อ้าว
ถูกต้องลาตีพูดถูกนะ
แต่ว่าสินสอดแพงนะ
โอ้
สินสอดตั้ง32 ไร่นะ
เอาก็ทำไงได้ล่ะเขาเอาเสนอเองเนาะช่วยไม่ได้
เพราะว่าไม่อยากไปเกาหลี
แล้วเวลาเข้าพิธีนี่เขาต้องเอาที่ดิน ใส่หัว